พระอาจารย์มหากับโขลงช้างป่าที่อ่างฤาใน ตอนที่สอง ช่วงเวลาวิกฤตแห่งชีวิตเช่นนั้น ท่านพระอาจารย์มหาก็ไม่ได้แสดงอาการตื่นตกใจกลัวแต่อย่างใด ท่านไม่คิดสู้หรือคิดหนี ได้แต่มีสติรักษาจิตของท่านให้มั่นคงอยู่ตลอดเวลา ท่านได้ยืนนิ่งเหมือนกับท่อนไม้แล้วก็จ้องมองมันด้วยสายตาอย่างไม่กระพริบอะไรเลย เมื่อพระกับงูเหลือมยักษ์ต้องประชันหน้ากันแบบตรงๆแบบเผาขนอย่างนั้น ก็นับเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์นัก เจ้างูเหลือมยักษ์นี้คงคิดว่าพระอาจารย์มหาคงจะตื่นตกใจกลัวเหมือนสัตว์อื่นๆที่มันเคยได้กินเป็นอาหาร แต่นี่หาเป็นเช่นนั้นไม่ พระอาจารย์มหากลับไม่แสดงอาการตื่นตกใจกลัวอะไรเลย เจ้างูเหลือมยักษ์จึงกลายเป็นผู้ตกใจกลัวเสียเอง โดยมันได้ม้วนตัวกลับอย่างกระทันหันเสียงดังโครมคราม แล้วก็เลื้อยหนีไปอย่างไม่คิดชีวิต ท่านพระอาจารย์มหาก็รำพึงกับตัวเองว่าน่าอัศจรรย์นัก ตัวข้านี้เกือบจะโดนเจ้างูเหลือมยักษ์รัดเอาไปกินเสียแล้ว แต่คงเป็นเพราะข้ามีสติกำกับใจอยู่เสมอ จึงไม่รู้สึกตกใจกลัวหรือคิดจะวิ่งหนี มันจึงกลายเป็นผู้กลัวข้าเสียเอง บททดสอบขั้นอุกฤษ หลังจากท่านพระอาจารย์มหาได้ผ่านเหตุการณ์ทดสอบถึงสองครั้งใหญ่ไปแล้ว ท่านก็ได้พบกับเหตุการณ์ครั้งที่สาม ระหว่างพำนักอยู่ในป่าดงดิบแห่งนั้น ซึ่งเป็นบททดสอบที่นับว่าเข้มข้น ถึงขั้นที่เรียกได้ว่าอุกฤษมากที่สุดในชีวิตของท่าน เหตุการณ์ในวันนั้น คณะของพระธุดงค์ได้พากันเดินธุดงค์เพื่อไปสำรวจสถานที่ภาวนาบนยอดเขาอีกลูกหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ห่างกันมากนัก เส้นทางที่คณะพระธุดงค์จาริกไปนั้น บางแห่งเป็นป่ารกทึบ บางแห่งเป็นป่าโปร่ง ต้องอาศัยเส้นทางเดินของช้างป่า ซึ่งพวกมันใช้เดินไปมาอยู่เสมอ เมื่อใกล้ถึงบริเวณยอดเขาที่มองเห็นอยู่เบื้องหน้า คณะธุดงค์ก็ต้องเดินลัดป่าขึ้นไปอีก หลังจากทำการสำรวจเสร็จสิ้นแล้วในวันนั้น แสงตะวันสาดส่องลอดช่องต้นไม้ใหญ่ใกล้ลับยอดดอย เป็นสัญญาณเวลาโพล้เพล้ใกล้พลบค่ำ คณะธุดงค์เห็นว่าจะมืดค่ำอาจมีอันตรายเกิดขึ้นได้จึงพากันเดินกลับ แต่ระหว่างเดินทางลงจากเขาลูกนั้น ดวงอาทิตย์ก็ตกดินพอดี แม้ว่าคืนวันนั้นจะเป็นคืนวันพระจันทร์เต็มดวงก็ตาม แต่ในช่วงเวลาหัวค่ำพระจันทร์ยังไม่ทันขึ้น ความมืดจึงเข้าปกคลุมไปทั่วขุนเขาแห่งนั้นอย่างรวดเร็ว คณะพระธุดงค์ได้พากันเดินลัดเลาะหาทางกลับที่ปักกลดสักพักหนึ่ง ก็ตระหนักรู้ว่าพวกตนได้เดินหลงเข้าไปในป่าลึกเสียแล้ว ท่านครับ พวกเราคงจะหลงทางกันแน่ๆแล้ว พระรูปหนึ่งเอ่ยขึ้น ใช่ครับ พวกเราหลงทาง มีเสียงตอบรับจากพระอีกรูปซึ่งเดินอยู่ไม่ไกลกันนัก เอาอย่างนี้ไหมครับ กระผมคิดว่าพวกเราควรเดินหาลำห้วย และเดินตามลำห้วยไป ก็จะจำทางกลับได้ เพราะสถานที่ที่พวกเราปักกลดอยู่นั้นอยู่ใกล้ลำห้วย พระรูปหนึ่งได้กล่าวเสนอแนะขึ้น จากนั้นคณะพระธุดงค์ก็พากันเดินหาเส้นทางไปลำห้วย เดินไปท่ามกลางความมืดอยู่อย่างนั้น เดินไปเดินไปผ่านไปหลายชั่วโมงก็ยังไม่มีวี่แววจะพบกับลำห้วยเสียที พระธุดงค์แต่ละรูปเริ่มรู้สึกเหน็ดเหนื่อย ขาก็เริ่มชา เพราะเดินทางกันมาทั้งวัน แต่ทุกรูปก็ยังมีความหวังว่าจะพบทางกลับไปที่ปักกลดได้ในคืนนั้น เวลาขณะนั้นน่าจะประมาณสามหรือสี่ทุ่ม แสงพระจันทร์ที่เต็มดวงในคืนนั้น เริ่มสาดส่องเข้ามาในป่าดงดิบ ที่กลุ่มพระธุดงค์กำลังหาทางออก ทันใดนั้นก็เหมือนกับปาฏิหาริย์ คณะพระธุดงค์ได้พบกับลำห้วย จึงได้พากันเดินลัดเลาะไปตามริมห้วยนั้น เดินไปสักระยะหนึ่ง ในที่สุด คณะพระธุดงค์ก็จำทางกลับของพวกตนได้ เป็นเส้นทางเดินของโขลงช้างป่าที่พวกตนใช้เดินในตอนกลางวันนั่นเอง ด้วยความดีใจที่ได้พบทางกลับไปสู่ที่พัก คณะพระธุดงค์จึงรู้สึกหายเหนื่อย ได้พากันเดินไปตามทางช้างอย่างสบายใจ บางรูปก็คุยกันเสียงดัง แต่ทว่าขณะที่คณะพระธุดงค์กำลังพากันเดินไปตามทางช้างอยู่นั้น เหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวก็เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด ทันใดนั้นเอง คณะของพระธุดงค์ก็ได้พากันพลัดหลงเข้าไปอยู่ในวงล้อมของช้างป่าโขลงหนึ่ง อย่างไม่รู้ตัว ขอขอบคุณคุณไพฑูรย์ ศรีโฮง ผู้เรียบเรียงและเขียนบทความนี้ โปรดติดตามตอนจบในคลิปถัดไป